สวัสดีจ้า ยายตาพัทยาพากินพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้ยายตาพายังอยู่ภูเก็ตอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ พามาเบิงโอนทาวเนาะค่ะเนาะของเมืองภูเก็ตจ้าเป็นตึก สิเป็นตึกเก่าๆอัน ผสมผสานกันระหว่างโปรตุเกส คนจีนแล้วก็คนมาลายูค่ะแต่สมัยเก่าๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นนั่น สมัยเก่าๆจ้าเป็นตึกเก่าจ้า เพิ่นอนุรักษ์ไว้ค่ะภูเก็ตอนุรักษ์ไว้ค่ะแต่สมัยเพิ่นมาเฮ็ดเมืองแร่ดีบุกนะคะ ค่ะเดี๋ยวยาตาสิพาเบิ่งมาค่ะเนาะเดี๋ยวยาตาพาเบิ่งค่ะ นี่ก็เป็นแบบมาลายูนะคะพวกผ้าปาเต้ ก่อนทายาก็ขอเพิ่นแล้วล่ะ ปาเต้ค่ะ สวยงามค่ะ เป็น แบบคนมาลายู แต่ว่าแพงค่ะ90 บาท100 บาท นี่ก็มีเสื้อผ้าจ้าเสื้อผ้าสวยๆ เดี๋ยวช้อปปิ้ง แหล่งช้อปปิ้งนะคะแหล่งซื้อของซื้อของใส่ซื้อเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าค่ะ มีทุกอย่างค่ะ อันยามกลางคืนนี่ก็สิเป็นที่แบบที่ท่องเที่ยวไหมค่ะ ที่เป็นที่ซื้อของที่ระลึก พวกฝรั่งมาหลายค่ะ เป็นตึก เพิ่นสิอนุรักษ์ไว้แบบนี้ค่ะ เพิ่นสิว่า เปลี่ยนแปลงที่ย้ายถามจากกันใกล้น้องที่เพิ่นขับรถพายายมานี่ค่ะ แต่สมัยเฮ็ดบ่อัน เหมืองแร่ไหมคะเหมืองแร่ดีบุกสมัยตะกี้มันดังเนาะ นี่ เป็น ไอ้ผสมผสานระหว่าง โปรตุเกสคนจีน มาลายูใช่ไหมคะ นักท่องเที่ยวก็สิหลาย ค่ะ มีของขายคล้ายกับอยู่ ไอ้กรุงเทพแถวอัน นี่หยังค่ะแถวหยังก็ฮึ หม่องฝรั่งไปเดินหลายๆ เดี๋ยวยายจำชื่อว่าอะไรสีลมไหมค่ะมันสิมีตลาดขายของลักษณะนี้ เนี่ย เงียบจักหน่อยยามกลางเว็นยามกลางคืนคนก็สิหลายก็สิมีขายของต่างๆค่ะของที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวมา เป็นพวกหมวก จ้ะ นี่ก็สิมีแบบจีนนะคะ ของจีน จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมาลายู ค่ะโอ้ย ค่ะ มาเลเซียมาลายูนะคะก็สิมี ผสมผสานกัน คันนั่นไผมาเที่ยวภูเก็ตก็มายามกลางคืนนะคะจะได้บรรยากาศ คนสิหลายมีร้านกาแฟร้านอาหารร้านขายของขายเสื้อผ้าหลายค่ะ เที่ยว หลาย แบบผสม ผสานกับสิมีรถเนาะค่ะ คือยายให้เบิ่งตึกสีสันสวยงามค่ะมีสัญลักษณ์เลยนะคะ คนข้าว